พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
การอ่านเสียงบทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะ บทร้อยกรองคือถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามข้อกำหนดของคำประพันธ์แต่ละประเภท คำในบทร้อยกรองมีความหมายเท่ากับพยางค์ เช่นคำว่า พูนพิพัฒน์ สวัสดี นับเป็น3คำนะครับ การเตรียมอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ก่อนอ่านออกเสียงบทร้อยกรองควรศึกษาบทร้อยกรองในประเด็นต่อไปนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและซาบซึ้งในบทร้อยกรองนั้น 1. ศึกษาคำศัพท์ ทั้งเสียงอ่านและความหมายของคำ 2. ศึกษารูปแบบของบทร้อยกรอง และจังหวะในการอ่าน 3. ศึกษาเนื้อความของบทร้อยกรอง หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง 1. อ่านออกเสียงคำให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธี 2. อ่านเว้นจังหวะให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์และท่วงทำนองของบทร้อยกรองแต่ละประเภท ถ้าอ่านทำนองเสนาะต้องรู้จักทอดเสียง เอื้อนเสียง หรือหลบเสียงนะครับ 3. น้ำเสียงชัดเจน ไพเราะน่าฟัง เปล่งเสียงไม่เบาหรือดังเกินไป 4. เน้นเสียงแสดงอารมณ์ให้เป็นไปตามเนื้อความของบทร้อยกรอง เช่น รัก ร่าเริง โกรธ เศร้า จังหวะการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง จังหวะการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองแต่ละประเภทแตกต่างกันไป ตามจำนวนคำในแต่ละวรรคและจังหวะการลงสัมผัสดังนี้นะครับ
การอ่านออกเสียงกาพย์ยานี 11 วรรคหน้าใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 2 คำ 3 คำ วรรคหลังใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 3 คำ 3 คำ ตามผังดังนี้นะครับ การอ่านออกเสียงกลอนสุภาพหรือกลอนแปดใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 3 คำ 2 คำ 3 คำ หรือวรรคละ 3 คำ 3 คำ 3 คำ ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรค ตามผังดังนี้นะครับ การอ่านออกเสียงกลอนเสภา กลอนเสภาเป็นกลอนที่นิยมแต่งเล่าเรื่องค่อนข้างยาว ใช้ขับ เช่น เสภาขุนช้างขุนแผน เวลาขับมีกรับเป็นเครื่องประกอบจังหวะ ต่อมาใช้ปี่พาทย์รับ การอ่านกลอนเสภามีลักษณะเช่นเดียวกับกลอนสุภาพ คือ ใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 3 คำ 2 คำ 3 คำ หรือวรรคละ 3 คำ 3 คำ 3 คำ ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรค การอ่านออกเสียงกลอนบทละคร กลอนบทละครแต่ละวรรคจะมีจำนวนคำ 6-9 คำ มีจังหวะการอ่านคือ ถ้าคำในวรรคมี 6 คำ ควรใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 2 คำ 2 คำ 2 คำ ตามผังดังนี้นะครับ ถ้าคำในวรรคมี 7 คำ ควรใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 2 คำ 2 คำ 3 คำ หรือวรรคละ 3 คำ 2 คำ 2 คำ ตามผังดังนี้นะครับ ถ้าคำในวรรคมี 8 คำ ควรใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 3 คำ 2 คำ 3 คำ ตามผังดังนี้นะครับ ถ้าคำในวรรคมี 9 คำ ควรใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 3 คำ 3 คำ 3 คำ ตามผังดังนี้นะครับ การอ่านออกเสียงโคลงสี่สุภาพ วรรคหน้าใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 2 คำ 3 คำ หรือวรรคละ 3 คำ 2 คำ วรรคหลังใช้จังหวะการอ่านเป็นวรรคละ 2 คำ 2 คำ ตามผังดังนี้นะครับ